ระหว่างที่ผมกำลังไล่เก็บ quest เรื่องราวข้างเคียงหรือว่าเนื้อเรื่องเสริมอยู่นะครับ ผมเนี่ยก็ได้ปลดไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อจะทำคลิปในคลิปต่อไป แต่จู่ๆเนี่ยก็มีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาถึงผม แล้วบอกกับผมว่าเนื้อเรื่องที่หอเริงรมย์ยังไม่จบ และกำลังรอคอยการกลับไปของเราอยู่นะครับ และใช่ครับ นี่คือ quest เนื้อเรื่องใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา ที่จู่ๆก็แทรกเนื้อเรื่องหลักของผมเนี่ยจากเดิมที่เคยเล่นครบไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเพียง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และคลิปนี้เราก็จะมาลุยเนื้อเรื่องในส่วนนี้กัน โดยผมเนี่ยจะกลับมาที่หอเริงรมย์อีกครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้ที่นี่ก็ได้เปลี่ยนไป ที่นี่กลับไร้ผู้คน ไร้ซึ่งนางรำที่เคยเต้นอยู่เป็นประจำนะครับ และรอบนี้ก็เต็มไปด้วยกระดาษดำหรือว่ากระดาษคัมภีร์ที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือนะครับ พร้อมกับเสียงของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเชิญชวนเราให้เข้าไปข้างใน แต่เมื่อเราเข้าไปด้านในชายคนนั้นก็บอกว่าเรามาที่นี่เพื่อตามหาบางสิ่ง และหากเราต้องการรู้เรื่องราวของหญิงแห่งสายน้ำก็แค่จดจำเธอไว้ในใจ หญิงแห่งสายน้ำที่เขาว่าเนี่ยก็น่าจะใช่ป้าฮันนะครับ และเรื่องราวใน อี พี นี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับป้าฮันโดยตรงนะครับผม LagoFast โปรแกรมอรรถประโยชน์ที่จะช่วยเข้ามาแปลภาษาให้เราได้ภายในไม่กี่คลิก แค่นี้เราก็ได้สัมผัส Where Winds Meet เวอร์ชันภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อย แถมเจ้าโปรแกรมตัวนี้ก็ทยอยอัปเดตตาม patch ใหม่ๆของเกมอีกด้วย และเจ้า LagoFast เนี่ยก็มีฟังก์ชันมากมาย ทั้งการลดปิง รวมถึงเครื่องมือแก้ไขอาการหน่วงหรือกระตุก และฟังก์ชันที่ผมแนะนำที่สุดนะครับ อย่างระบบแผนที่ Interactive ที่มี detail ครบจบทุกอย่างนะครับ บอกเราอย่างละเอียดว่าจุดไหนมีอะไร quest อยู่ที่ไหน และมี secret อยู่ตรงไหนบ้าง และล่าสุดครับ LagoFast Mobile ก็จะรองรับการแปลภาษาของเกม Where Winds Meet เวอร์ชันมือถือที่กำลังจะเปิดตัวอีกด้วย แต่จะต้องโหลดแอปพลิเคชันจากหน้าเว็บ Official เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ฟังก์ชันแปลภาษาของตัวเกมได้ และความสะดวกสบายนี้ก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ แถมคนดูที่ได้ดูคลิปนี้ก็ได้รับส่วนลดพิเศษไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงใส่โค้ด ALONG A L O N G ก็รับส่วนลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงร้อยหน่อยๆ และที่สำคัญ หากคุณสมัคร วี ไอ พี เวอร์ชัน พี ซี แล้ว คุณก็สามารถใช้ฟังก์ชัน วี ไอ พี ได้ในมือถือเลยทันที โดยไม่ต้องสมัครเพิ่ม ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ ที่เราจะได้สัมผัสกับเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ดีขนาดนี้ด้วยตัวเราเอง แถมเวอร์ชันมือถือนะครับ ใส่โค้ด ALONGBOSS ก็รับสิทธิ์ทดลองใช้งานฟรีไปเลย หนึ่ง วัน ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ในจุดนี้นะครับเราเนี่ยก็จะต้องออกสำรวจฉากต่างๆ และไปในเส้นทางที่ผีเสื้อเรืองแสงเนี่ยนำทางแก่เรา โดยที่เราเนี่ยจะได้เจอกับโต๊ะเล่นหมากกระดานโต๊ะหนึ่งนะครับ หรือว่าโต๊ะหมากรุกจีนที่ผมเนี่ยเล่นไม่เป็นเลย แต่บริเวณนั้นเนี่ยเราจะได้เจอกับรูปปั้นคล้ายตัวหมากที่มีลักษณะเป็นเด็กผู้หญิง และถัดมาจากหมากตัวนั้นนะครับ เราเนี่ยก็จะได้เจอกับโน้ตฉบับหนึ่งที่เป็นจดหมายของมู่หลงหยวนนะครับ ส่งถึงประกายเพลิงแห่งตะวันออก หรือหญิงหญิง ที่มีใจความโดยสรุปว่า เจ้าเดินหมากในไคเฟิงอย่างแยบยลแต่เป้าหมายของเจ้าไม่ใช่แค่ที่เตาหลอมเพียงเท่านั้น และข้าสงสัยว่ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเจ้า และเหตุใดกันที่ผู้นั้นถึงไม่เผยตัวออกมาสักที และหลังจากที่เราอ่านจดหมายนั้นนะครับ เราเนี่ยก็จะต้องมาเล่นหมากรุกจีน ที่ผมเนี่ยเล่นไม่เป็น ก็แพ้ตลอดเลยฮะ แพ้ทุกเกมจริงๆ เดินทางไปต่อเราจะได้เจอกับปริศนาเงา และพอเราแก้ได้นะครับ เราเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาพภาพนั้น ในนั้นเสียงจากชายปริศนาก็ได้เล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ได้ให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดถึงสองคน และเด็กสาวฝาแฝดทั้งสองคนนั้น ก็เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์อันโดดเด่น และทั้งสองพรสวรรค์นั้นได้เบ่งบานในเรือนเดียวกัน แต่แล้วเหล่าวีรบุรุษล้วนต้องมีชีวิตและตายด้วยเหล็กกล้า เหล่าเด็กน้อยที่ไร้ซึ่งบารมีของวีรบุรุษก็ไร้ที่พึ่งและสิ้นความหวัง จุดนี้นะครับเราเนี่ยก็จะเลือกเส้นทางได้ และเส้นทางที่ผมเลือกเนี่ยผมจะเลือกเข้าสู่อิสรภาพ แต่ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าทุกคนล้วนตามหาอิสรภาพ แต่ทว่าไม่มีใครเคยได้ครอบครองมัน เราก็จะกลับมายังหอเริงรมย์อีกครั้งนะครับ และจะเจอเข้ากับโน้ตอีกฉบับหนึ่งที่มีใจความว่าแผนการของอู่เฉียที่ได้มอบภาชนะทองคำหรือว่าโถทองคำเป็นเครื่องบรรณาการ นับเป็นหมากที่แยบยลที่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ถึงสามประการ ประการแรก การที่ไม่ได้ส่งเครื่องบรรณาการในรูปแบบของเงินตราทำให้การคลังของราชวงศ์ซ่งมีปัญหา และทำให้ความขัดแย้งต่างๆถูกชะลอลง ประการที่สอง หลังจากภาชนะทองคำได้ถูกชิงไป เหรียญถังก็กลับมาหมุนเวียนภายในเมืองอีกครั้ง บีบให้ราชวงศ์ซ่งต้องรับมือกับปัญหาภายในจนไม่สามารถส่งกองกำลังออกไปยังนอกดินแดนได้ ประการที่สาม การผูกพันธมิตรกับประกายเพลิงแห่งตะวันออก จะเปิดทางให้ประชาชนมีที่พักพิง หากสงครามปะทุขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อให้แผนการนี้สำเร็จกลุ่มสำนักเงากำมะหยี่หรือเวลเวทเชดประจำหอเริงรมย์เนี่ยจำเป็นต้องร่วมมือกับเหล่าวีรชนแห่งประกายเพลิงตะวันออก โน้ตนี้ก็จะบ่งบอกถึงแผนการของหญิงหญิงนะครับ ที่เธอเนี่ยได้เข้ามาแทรกแซงเมืองนี้ และแฝงตัวเข้ามาพร้อมร่วมมือกับผู้คนต่างๆ เพื่อหยุดยั้งไม่ให้สงครามเนี่ยมันเกิดขึ้น เดินทางต่อมาเราจะได้เจอกับจดหมายฉบับหนึ่งที่มีใจความว่าฝาแฝดคู่หนึ่งถูกครอบครัวเหลียงรับอุปการะ และบุตรชายของตระกูลเหลียงกลับป่วยด้วยโรคปริศนาที่ทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรมลง จนต้องใช้ยาชนิดพิเศษในการรักษาทำให้ผู้เขียนโน้ตเนี่ยรู้สึกว่าการอุปการะเด็กทั้งสองในครั้งนั้นมันดูมีพิรุธบางอย่าง และข้างๆนั้นก็จะมีโน้ตฉบับหนึ่งที่ส่งถึงชิมเมอร์ใจความสำคัญว่าเจ้าแห่งเต๋าจะเข้าร่วมกับสภาวีรชนแต่มีเงื่อนไขอยู่สองประการ ประการแรกห้ามถวายสุราให้เปลี่ยนเป็นนมสามถ้วยที่มีภาชนะเหมือนกันทั้งหมดประการที่สองของหวานที่ต้องมีเชอร์รี่เชื่อมขนมแป้งข้าวเหนียวและขนมอบหยกกรอบและที่ท้ายจดหมายนะครับชิมเมอร์เนี่ยก็จะงงว่า เอาจริงเหรอเนี่ยนี่มันสภาวีรชนไม่ใช่เหรอทำไมขอของเหมือนแบบจัดงานเลี้ยงกันแน่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเจ้าแห่งเต๋าเนี่ยก็คือเจ้าหนูฟู่พร้อมฝาแฝดทั้งสามคนนั่นเองและด้วยความที่น้องยังเด็กน้องก็เลยขอนมกับขนมแทนนะครับเพื่อแลกกับการเข้ากลุ่มวีรชน หลังจากนั้นเราต้องกลับไปเล่นหมากกระดานอีกอันหนึ่งนะครับและก็ตามเดิมฮะเล่นไม่เป็น เล่นเสร็จระหว่างทางผมก็ได้เจอเข้ากับโน้ตอีกฉบับหนึ่งที่มีใจความว่าประกายเพลิงแห่งตะวันออกได้รวบรวมแรงหนุนจากผู้คนทรงอิทธิพลมากมายได้แก่ เจ้าแห่งสายน้ำแห่งสายน้ำสวรรค์ล่วงเจิงเอ้อแห่งยุ่งฉางอุดมสมบูรณ์ เจ้าแห่งเต๋าแห่งเก้ามัคคาและมู่หลงหยวนแห่งสะจินหมิง ส่วนราชวงศ์ซ่งในตอนนี้เขาได้เสียคุณธรรมไปแล้วและสวรรค์เองย่อมนำการลงทัณฑ์มาสู่เขาในที่สุดหลังจากนั้นเราก็จะมาแก้ปริศนาเงาอีกครั้งหนึ่งนะครับจนเราเนี่ยได้สัมผัสภาพเข้าอีกภาพหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นว่าเด็กแฝดทั้งสองเนี่ยหลังจากที่พวกเธอได้รับการอุปถัมภ์เข้ามาพวกเธอเนี่ยก็ได้แสดงพรสวรรค์ของพวกเธอในการร่ายรำให้กับชายคนหนึ่งและชายคนนั้นก็ชื่นชมเธอแต่เขาเนี่ยก็คิดว่าการแสดงของพวกเธอนั้นเนี่ยมันดูเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างและลูกสาวของชายคนนั้นก็ได้เข้ามาและพูดว่าพวกเธอเนี่ยทั้งคู่สวยงามมากแต่ก็ยังขาดสีสันอยู่ชายคนนั้นก็นึกขึ้นมาได้นะครับจึงได้เอาบทเพลงใหม่จากราชวงศ์ถังมาให้กับพวกเธอแต่ทว่าบทเพลงนั้นมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นหรือว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์และเขาก็ได้มอบบทเพลงนั้นให้กับเด็กทั้งสองนะครับและพูดขึ้นมาว่าใครกันที่จะทำให้บทเพลงนี้เสร็จสมบูรณ์ และชายคนเดิมนะครับคนที่เล่าเรื่องให้เราฟังอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็ได้เล่าว่าเด็กทั้งสองได้ถูกอุปการะโดยชายคนหนึ่งที่ยินดีเห็นชอบในความโหดร้ายแต่พวกเธอทั้งสองเนี่ยก็ได้ปกป้องซึ่งกันและกันมาตลอดและในตอนนี้พวกเธอเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก เขาก็จะให้เราเลือกเส้นทางให้พวกเธอทั้งสองนะครับระหว่างสู้กับกับยอมจำนนซึ่งผมเนี่ยก็เลือกสู้กับแต่ก็ตามนั้นแหละครับเกมเนี่ยเลือกเส้นทางที่ยอมจำนนให้กับเราเพราะว่าตามจริงแล้วเด็กทั้งสองไม่มีทางเลือกมากมายขนาดนั้น
怎么话变少了？不忍见吗？世人万万之数，能得几个自由身？人往往以为自己有的选，其实，只是没到时候。
คำพูดเมื่อกี้นี่แอบจุกอยู่นะ กลับมายังหอเริงรมย์อีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้เจอโน้ตอีกฉบับหนึ่งที่มีใจความว่าทายาทของหญิงแห่งสายน้ำคือวีรบุรุษแห่งชิงเหออย่างนั้นนั่นเหรอ ถึงแม้ว่าเขาจะเยาว์วัยแต่บุคคลนี้ก็เต็มไปด้วยปัญญาและความกล้าหาญและบัดนี้ประกายเพลิงแห่งตะวันออกกำลังขยับใกล้คนผู้นั้นมากขึ้นเรื่อยๆ การเคลื่อนไหวของเธอได้ก่อให้เกิดตัวแปรที่ไม่อาจคาดเดาได้บนหมากกระดานแห่งโชคชะตา และก็ชัดเจนนะครับว่าหญิงแห่งสายน้ำนั่นก็คือป้าหัน และวีรบุรุษพเนจรผู้นั้นนั่นก็คือตัวเราเอง และการที่หญิงหญิงได้เข้าหาเรานั้น มันไม่ใช่ความบังเอิญ และเรากลายเป็นตัวแปรสำคัญในเกมการเมืองครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ผมเนี่ยก็จะเดินทางต่อมาเรื่อยๆนะครับ จนได้เจอเข้ากับกระดานหมากรุกอีกครั้งหนึ่ง และก็แพ้อีกตามเคย มุ่งหน้ามาแก้ปริศนาเงานะครับ และสัมผัสเข้ากับรูปอีกหนึ่งครั้ง และตอนนี้เด็กทั้งสองก็ได้ทำบทเพลงเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ จนผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่ผมคาดว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ดูแลเด็กทั้งสองอีกทีหนึ่งนะครับ เธอก็ดีใจและนึกถึงรางวัลที่จะได้หลังจากบทเพลงนั้นสำเร็จ อย่างการได้พบปะคนใหญ่คนโตหนึ่งครั้ง และได้เงินทองอีกมหาศาล แต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาที่นี่ และได้เห็นว่าหญิงคนนั้นกำลังพูดถึงเงินทองแบบมหาศาลอยู่ เขาก็ได้ทำการทวงหนี้เธอ ทั้งค่ากินค่าอยู่อาศัย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเก็บมาก่อน และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ชายผู้นั้นได้ให้เราเลือกเส้นทางระหว่าง การเงียบหรือว่าการโต้แย้งนะครับ และใช่ครับสุดท้ายเนี่ยเราก็เลือกไม่ได้อยู่ดี แล้วหญิงคนนั้นเนี่ยก็เสนอกับชายคนนั้นที่มาทวงหนี้ว่าหากบทเพลงนี้เสร็จสิ้น เธอจะขอให้ชายคนนี้เอาบทเพลงนี้ไปส่งด้วยตัวเขาเอง แทนที่จะมอบเพลงนี้ให้กับเจ้าบ้าน เพื่อเธอและเขาเนี่ยจะได้แบ่งรางวัลอันมหาศาลด้วยกันเองนะครับ และคนทั้งสองก็ได้ทิ้งเด็กแฝดไป
哪儿都不许去！一会儿少主还要见你。
ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางมายังปริศนาเงาอันสุดท้ายนะครับ ผมเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับโน้ตอีกหนึ่งฉบับที่มีใจความว่าโลกที่ถูกสร้างขึ้นโดยการพรากชีวิตเพื่อรักษาชีวิตอื่นย่อมไม่อาจยืนยาวได้ แต่วันนี้มีวีรบุรุษผู้หนึ่งช่วยปกป้องไคเฟิง และสักวันหนึ่งขอให้มีวีรบุรุษที่สามารถปกป้องเจียงหนานได้เช่นกัน และข้าจะขอมอบชีวิตของข้าเองเพื่อให้แสงเทียนนั้นยังส่องประกายและไม่ดับสูญไป หลังจากที่เราได้สัมผัสกับรูปปริศนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้เห็นว่าเด็กแฝดทั้งสองเนี่ยที่ได้ถูกตามล่า และเท่าที่ผมดูจากบริบทหรือว่าสถานการณ์นะครับ เหมือนกับว่าแผนการของหญิงและชายคนก่อนหน้าเนี่ยก็ได้ความแตกขึ้นมา หญิงคนดังกล่าวได้หักหลังชายคนนั้น และโยนความผิดให้ชายคนนั้นและก็เด็กทั้งสอง จนชายผู้นั้นเนี่ยก็ได้ถูกสังหารลง และเหยื่อรายต่อไปก็คือเด็กสาวทั้งสองนะครับ และในขณะที่พวกเธอกำลังหนีอยู่ หนึ่งในพวกเธอเนี่ยก็ได้เสียสละตัวเองเพื่อให้อีกคนได้หนีรอดออกไปจากที่นี่ และเด็กคนที่หนีรอดออกไปได้นะครับ นั่นก็คือป้าฮันของเรานั่นเอง และชายคนเดิมเขาก็จะเล่าว่าตอนนี้เรื่องราวของหญิงแห่งสายน้ำได้ถูกเผยออกมาแล้ว และเธอคงอยากจะฆ่าเขาแน่ๆ หลังจากที่เขาได้เล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง ตัวเราเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงรู้เรื่องนี้เยอะจัง เขาเป็นใคร แต่เขาเนี่ยก็ไม่บอกเรานะครับ
何处相思苦？
จุดนี้เราเนี่ยก็จะต้องเดินตามเขาไปเรื่อยๆ โดยที่จะต้องปัดป้องการโจมตีที่เข้ามาทั้งหมด โดยที่เราเนี่ยไม่สามารถตอบโต้ได้เลย และจุดนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน boss fight ย่อมๆ ที่เราเนี่ยจะต้องปัดป้องการโจมตีไปเรื่อยๆ จนหลอดเหรียญของบอสเนี่ยหมดลง
南国月，朱颜依旧否？
และหลังจากที่เราจัดการ boss fight ลงได้นะครับ เราก็จะเข้าสู่ห้วงมิติปริศนาห้วงหนึ่งที่ชายคนนั้นกำลังนั่งรอเราอยู่ แต่การไปถึงตัวเขาเนี่ยยากมากๆ แบบยากจริงๆนะ เพราะเขาเนี่ยได้ summon boss fight ตัวเก่าๆในไคเฟิงนะครับ มาให้เราสู้ถึงสี่ตัว ทั้งเจิงเอ้อ
三千爱护，诸神皆业。
เจ้าแห่งสายน้ำ
三千爱护，
มู่หลงหยวน
了脱生。
และผมบอกเลยว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็นบอสที่ง่ายมากๆ ผมผ่านไปแบบชิวๆเลย แต่เจ้าแห่งเต๋าเนี่ย ผมว่ามันโหดขึ้นและตีแรงขึ้นกว่าก่อนนะครับ เอาง่ายๆว่าผมติดตรงเนี้ยเป็นชั่วโมงเลย
初日赫赫，初日赫赫，初日赫赫。
จนผมเนี่ยจะต้อง summon คนมาช่วยนะครับ กะว่าจะให้เขาเนี่ยมาช่วยแท้ง แต่อันเนี้ยน่าจะเป็น bot คนที่มาวิ่งล่อให้มากกว่านะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ บอสมันก็เลือกตีแต่ผมอยู่ดี และไม่ทันไรพี่แกเนี่ยก็ล่วงไปซะไวเลย
初日赫赫。
จนผมเนี่ยไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องชวนผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาช่วยเล่นหน่อยนะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยมาแบก ตัวอื่นเนี่ยก็ชิลตามเคยนะครับ พอถึงเจ้าแห่งเต๋าเนี่ยก็ตึงแต่ว่าก็ง่ายขึ้นเยอะเลย damage พี่แกที่มาช่วยเนี่ยมหาศาลมากๆ มาตาเดียวผมผ่านเลย
如我所料。你真是大胆。
像你这样的人，哪怕多救一人也会高兴的。
只怕南北之事，多救一人，便多伤一人。
และ quest นี้ก็สิ้นสุดลงนะครับ พร้อมกับหอเริงรมย์ที่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ในเรื่องในตอนนี้ก็ทำให้เรารู้จักป้าฮันเยอะขึ้น และได้รู้จักอดีตของเธอ และเหมือนกับว่าเธอเนี่ยไม่ใช่แค่คนธรรมดาที่มีวิชามีดบินเท่านั้น และตอนนี้เราเนี่ยก็ได้เป็นที่สนใจของเรากลุ่มคนที่มีวิชาหรือว่ามีอำนาจนะครับ พวกเขาเนี่ยได้เฝ้าดูเราอยู่ จากตัวละครโนเนมแห่งชิงเหอ ตอนนี้ Young Master ของเราก็ได้เติบโตขึ้นจนเป็นที่รู้จักในวงกว้างเป็นที่เรียบร้อย และหลังจากนี้การเดินทางของเราจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องมารอรับชมไปด้วยกันนะครับ และสำหรับคนที่ไม่อยากพลาดเนื้อเรื่องนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของผมไว้ด้วย ผมเนี่ยทำคอนเทนต์เกมนี้อีกยาวๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอคนละไลค์และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและมุ่งหน้าสู่ หนึ่งหมื่น sub ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปพักก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ